สวัสดีครับ ให้มุมมองของเราเข้าใจโลก จะมีสุขทุกโศกต่างทางฝัน เพราะหนทางเขาเราไม่เท่ากัน จะทางใครก็ทางมันนั้นแน่นอน ภาษิตเหนือ ทางหนูก็หนูไต่ ส่วนทางไหน ไหนเตี่ยวไม่ขุ่นข้อง หนูกับไหนต่างจิตใจไม่อาทร ต่างก็อยู่ไร้นิวรณ์ไม่เกี่ยวกัน เขาสมัคร พร้อมแสดงอย่างกล้า บ้างสุขุมบ้างบินบ้า จนหน้าขัน รู้ก็รู้ว่าเฮไปก็เท่ากัน เรื่องศรัทธานั้นสำคัญมันเรื่องจริง หากพินิจพิจารณาว่ามุมสูง เรายังมีแรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่ ที่อยู่เป็นเช่นทุกวันนั้นก็คือจริง การรวนวิ่งก็เป็นไปไม่ผันแปร แต่ถ้าหากหลงเพ้อละเมอฝัน มีปัญหาสารพันพัวพันแน่ จะเป็นเหตุจูงใจให้ท้อแท้ สุดเยียวยาสุดแก้ให้คลายคืน มองกว้างๆไกลๆในกระแส ไม่มีใครจะดูแลให้ตกตื่น ถ้าคิดแบบปล่อยมันไปก็ไม่ฟื้น ความยั่งยืนความศรัทธาหามีไม่ ไหนคือตัวตุ่นที่อยู่ในโพรงดิน หรือโพรงไม้กินอาหารคล้ายกับหนู ครูเล็กลำปางวรกรออนไลน์ ชีวิตที่ดีที่สุดคือสงบเย็นและเป็นประโยชน์ ใครจะรู้สึกกับคุณอย่างไรก็อย่าไปใส่ใจมาก หากคุณเอาความสุขของคุณไปผูกติดกับสายตาของคนอื่น คุณก็จะหาความสุขได้ยากนะครับ